ขุนหลวงหาวัด ปริศนาแห่งพระมหากษัตริย์ที่หายไปในคืนกรุงแตก เมื่อกรุงศรีอยุธยาล่มสลายในปีพ.ศ. 2310 ท่ามกลางเปลวไฟและเสียงกรีดร้องของผู้คนนับแสน มีชายคนหนึ่งที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เขาคือขุนหลวงหาวัด พระมหากษัตริย์องค์สุดท้ายของกรุงศรีอยุธยา ประวัติศาสตร์บันทึกว่าพระองค์สิ้นพระชนม์ในคืนนั้น แต่ไม่มีใครพบพระศพ ไม่มีพยานเห็นการสวรรคต และที่แปลกยิ่งกว่านั้นคือ ไม่มีการบันทึกรายละเอียดใด ๆ เกี่ยวกับพระองค์ท้ายในช่วงเวลาสำคัญที่สุดของประวัติศาสตร์ไทย ย้อนรอยสู่จุดเริ่มต้นแห่งความลึกลับ ขุนหลวงหาวัดขึ้นครองราชย์ในปีพ.ศ. 2301 ท่ามกลางความวุ่นวายทางการเมือง พระองค์ไม่ใช่ทายาทโดยตรงของราชวงศ์ แต่เป็นเจ้านายที่ได้รับการยกย่องขึ้นมาเป็นกษัตริย์ หลังจากการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระเจ้าเอกทัศน์ตำแหน่งของพระองค์จึงไม่มั่นคงนัก มีข้อสงสัยเกี่ยวกับความชอบธรรมในการครองราชย์ตั้งแต่วันแรก สิ่งที่น่าสังเกตคือ ตลอดระยะเวลา 9 ปีที่ครองราชย์ขุนหลวงหาวัดแทบไม่มีบันทึกใด ๆ เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจที่สำคัญ ไม่มีการสร้างพระราชวัง วัดวาอาราม หรือโครงการใหญ่ใด ๆ ที่แสดงถึงอำนาจของพระมหากษัตริย์ เหมือนกับว่า พระองค์เป็นเพียงเงาที่อยู่บนบัลลังก์โดยไม่มีอำนาจแท้จริง เมื่อกองทัพพม่าเดินทัพมาถึง ในปีพ.ศ. 2309 กองทัพพม่าภายใต้การนำของเนมิยอสีหบดี เดินทัพมาล้อมกรุงศรีอยุธยา นี่ไม่ใช่การรุกรานครั้งแรก แต่เป็นครั้งที่รุนแรงและมุ่งมั่นที่สุด กรุงศรีอยุธยาถูกล้อมอย่างแน่นหนา เส้นทางเสบียงถูกตัดขาด ผู้คนในเมืองเริ่มหิวโหย สิ่งที่น่าสนใจคือ ตลอดการล้อมกรุงที่ยาวนานถึง 14 เดือน แทบไม่มีบันทึกใดเลย เกี่ยวกับการที่ขุนหลวงหาวัดออกมาเป็นแกนนำในการต้านทาน ไม่มีพระราชโองการที่ปลุกใจทหาร ไม่มีกลยุทธ์การรบที่ชัดเจน พระองค์ดูเหมือนถูกบดบังไว้ หรือถูกทำให้ไร้อำนาจ โดยขุนนางกลุ่มต่างๆ ที่แย่งชิงอำนาจกัน ท้ายทางจุดเริ่มต้นของปริศนา เมื่อกำแพงเมืองถูกทะลวงในคืนวันที่ 7 เมษายน พ.ศ. 2310 กรุงศรีอยุธยาตกอยู่ในความโกลาหล กองทัพพม่าบุกเข้าสู่เมือง เผาทำลายอาคารบ้านเรือน ปล้นสะดมทรัพย์สิน และจับผู้คนไปเป็นเชลยสงครามนับหมื่นคน แต่ท่ามกลางเหตุการณ์อันน่าสยดสยองนี้ ขุนหลวงหาวัดหายตัวไป ประวัติศาสตร์ไทยบันทึกอย่างคลุมเครือว่า พระองค์สิ้นพระชนม์ในคืนนั้น แต่ไม่มีรายละเอียดว่าสิ้นพระชนม์อย่างไร ที่ไหนและใครเป็นพยาน หลายบันทึกกล่าวแตกต่างกัน บางแหล่งบอกว่า พระองค์ถูกฆ่าโดยพม่า บางแหล่งบอกว่าสิ้นพระชนม์ด้วยโรค บางแหล่งกล่าวเพียงว่าหายสาบสูญไป สิ่งที่แปลกยิ่งกว่านั้นคือ ไม่มีการบันทึกเกี่ยวกับพระศพ ในวัฒนธรรมไทย การปฏิบัติต่อพระบรมศพของพระมหากษัตริย์เป็นเรื่องสำคัญที่สุด แม้ในสถานการณ์วิกฤต ก็ยังต้องมีการจัดการอย่างเหมาะสม แต่สำหรับขุนหลวงหาวัดไม่มีบันทึกใดๆเลย เหมือนกับว่าพระองค์หายตัวไปจากโลกอย่างสิ้นเชิง สืบรอยหลักฐานที่ขัดแย้ง เมื่อพิจารณาหลักฐานที่มีอยู่อย่างรอบคอบ จะพบว่ามีรายละเอียดหลายอย่างที่ไม่สอดคล้องกัน บันทึกของฝ่ายพม่า ระบุว่าพวกเขาจับตัวเจ้านายและขุนนางไทยได้มากมาย รวมถึงพระราชวงศ์หลายพระองค์ แต่ไม่มีการกล่าวถึงขุนหลวงหาวัดเลย หากพระองค์ถูกจับหรือถูกฆ่า พม่าคงจะประกาศอย่างภาคภูมิใจ เพื่อแสดงชัยชนะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าปากต่อปากที่สืบทอดกันมาในหมู่ชาวบ้านบางกลุ่ม ว่าเห็นพระมหากษัตริย์หนีออกจากกรุงทางแม่น้ำในคืนก่อนกรุงจะแตกจริง มีการพูดถึงเรือลำหนึ่งที่ลอดออกไปในความมืดโดยไม่มีใครสังเกตเห็น แต่เรื่องเล่าเหล่านี้ไม่มีหลักฐานยืนยัน เป็นเพียงความทรงจำที่พร่ามัว และถูกบิดเบือนไปตามกาลเวลา คำถามสำคัญที่ไม่มีคำตอบ หากขุนหลวงหาวัดสิ้นพระชนจริงในคืนกรุงแตก เหตุใดจึงไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับพระศพ พระมหากษัตริย์แม้จะไร้อำนาจ ก็ยังเป็นสัญลักษณ์สำคัญ การจัดการกับพระบรมศพย่อมต้องมีผู้จดบันทึกไว้ แม้จะคร่าวๆก็ตาม หากพระองค์ถูกจับโดยพม่า เหตุใดพม่าจึงไม่ประกาศ หรือใช้พระองค์เป็นเครื่องมือทางการเมือง ในประวัติศาสตร์ พม่ามักจะนำเชลยสงครามที่สำคัญกลับไปเมืองหลวงเพื่อแสดงอำนาจ แต่ไม่มีบันทึกใดว่าขุนหลวงหาวัดถูกนำตัวไปพม่า หากพระองค์หนีออกจากกรุง พระองค์ไปอยู่ที่ไหน และทำไมไม่กลับมารวมกำลังเพื่อกอบกู้เอกราช เหมือนที่พระเจ้าตากสินทำสำเร็จเพียงไม่กี่เดือนหลังจากนั้น ทฤษฎีที่น่าสนใจ พระองค์อาจหนีรอด เมื่อพิจารณาจากหลักฐานที่มีอยู่ ทฤษฎีที่ว่าขุนหลวงหาวัดหนีออกจากกรุงก่อน หรือในคืนที่กรุงแตกนั้นมีความเป็นไปได้ น่าสนใจ พระองค์มีแรงจูงใจชัดเจน พระองค์รู้ว่าตำแหน่งของพระองค์ไม่มั่นคง มีขุนนางหลายกลุ่มที่ไม่เคารพ และหากกรุงตกอยู่ในมือพม่า พระองค์คงไม่มีทางรอด การหนีในช่วงความโกลาหลเป็นเรื่องที่ทำได้ เมื่อทุกคนยุ่งกับการต่อสู้และหนีตาย ไม่มีใครสังเกตเห็นคนคนหนึ่ง แม้จะเป็นพระมหากษัตริย์ หากพระองค์เปลี่ยนแปลงพระองค์และหนีไปทางแม่น้ำก็อาจลอดพ้นไปได้ แต่หากเป็นเช่นนั้นทำไมพระองค์จึงไม่กลับมาคำตอบที่เป็นไปได้คือ พระองค์รู้ว่าตัวเองไม่มีความชอบธรรม หรือความสามารถเพียงพอที่จะเป็นผู้นำในการกอบกู้ประเทศ พระองค์อาจเลือกที่จะมีชีวิตอยู่อย่างสงบเงียบในฐานะคนธรรมดา มากกว่าจะกลับมาเผชิญกับความล้มเหลวและความอัปยศ ความจริงที่ประวัติศาสตร์พยายามซ่อน สิ่งที่ประวัติศาสตร์ไม่อยากพูด คือขุนหลวงหาวัดเป็นตัวอย่างของพระมหากษัตริย์ที่อ่อนแอ ไร้อำนาจ และอาจเป็นขี้ขลาด การยอมรับว่าพระมหากษัตริย์องค์สุดท้ายของกรุงศรีอยุธยาหนีทิ้งประเทศชาติในยามวิกฤต นั้นเป็นเรื่องที่น่าอับอาย จึงง่ายกว่าที่จะบอกว่าพระองค์สิ้นพระชนม์อย่างกล้าหาญ แม้จะไม่มีหลักฐานรองรับ ความลึกลับรอบตัวขุนหลวงหาวัด สะท้อนให้เห็นถึงวิธีที่ประวัติศาสตร์ถูกบันทึกและดัดแปลง เรามักจะได้ยินเฉพาะเรื่องราวของวีรบุรุษและความยิ่งใหญ่ แต่ความจริงมักซับซ้อนและน่าผิดหวังกว่า คนที่อยู่ในตำแหน่งสูงไม่จำเป็นต้องเป็นผู้นำที่ดี และบางครั้งพวกเขาก็เลือกที่จะหนีหาความรอดคนมากกว่าจะเผชิญหน้ากับโชคชะตา บทเรียนจากเงาแห่งประวัติศาสตร์ เรื่องราวของขุนหลวงหาวัดสอนเราว่าตำแหน่งไม่ได้ทำให้คนเป็นวีรบุรุษ พระมหากษัตริย์ที่ไม่มีความชอบธรรม ไร้ความสามารถ และขาดการยอมรับจากผู้คน ย่อมไม่สามารถนำพาประเทศพ้นวิกฤตได้ พระองค์กลายเป็นเพียงเชิงเทียนบนบัลลังก์ที่รอวันดับสูญ การที่ประวัติศาสตร์เลือกที่จะลบเลือนรายละเอียดเกี่ยวกับพระองค์ ก็เป็นการบอกเราว่า บางครั้งความจริงก็โหดร้ายเกินกว่าที่จะยอมรับ เราต้องการวีรบุรุษในประวัติศาสตร์ เราต้องการเชื่อว่าผู้นำของเราทุกคนกล้าหาญและเสียสละ แต่ความจริงคือมนุษย์ทุกคนมีจุดอ่อน และบางครั้งผู้ที่ควรจะเป็นผู้นำกลับเลือกที่จะหนีหาง ปริศนาของขุนหลวงหาวัดคงไม่มีคำตอบที่แน่ชัดจนกว่าจะมีหลักฐานใหม่ถูกค้นพบ แต่ความลึกลับนี้เองที่เตือนเราว่าประวัติศาสตร์ไม่ใช่เรื่องเล่าที่สมบูรณ์ มันเต็มไปด้วยช่องว่าง ความสงสัย และความจริงที่ถูกบิดเบือน สิ่งที่เราเรียกว่าประวัติศาสตร์นั้น เป็นเพียงเรื่องเล่าที่ผู้ชนะเลือกจะบอก ส่วนเสียงของผู้แพ้ ผู้อ่อนแอ และผู้หนีหาง มักจะถูกปิดบังไว้ในความมืด เช่นเดียวกับขุนหลวงหาวัด พระมหากษัตริย์ที่หายไปในคืนอันมืดมิด ทิ้งไว้เพียงคำถามที่ไม่มีวันได้คำตอบ และบทเรียนที่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่อยู่ในตำแหน่งสูง จะมีความกล้าหาญพอที่จะเผชิญหน้ากับความจริง